โซลาร์เซลล์พลังงานปลอดภัย ยิ่งใช้ยิ่งคุ้ม ยิ่งใช้ยิ่งประหยัด วันนี้เป้จะพาทุกคนมาพบกับระบบการผลิตพลังงานไฟฟ้าในครัวเรือน ด้วยพลังงานฟรีและพลังงานสะอาดที่ใครๆก็สามารถเข้าถึงได้
และสิ่งที่เป้กำลังพูดถึงคือพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์ที่มีประโยชน์มากในยุคที่พลังงานฟอสซิลและพลังงานสิ้นเปลืองใกล้จะหมดจากโลก เราจึงควรช่วยกันประหยัดพลังงานและหันมาใช้พลังงานทดแทนค่ะ ระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาหรือโซลาร์รูฟท็อปซึ่งเป็นการเปลี่ยนที่ว่างบนหลังคาบ้านที่อยู่อาศัยที่เราอยู่กันทุกครัวเรือน มาผลิตไฟฟ้าอย่างคุ้มค่าและประหยัด โดยทาง Happy Farm มีบริการให้คำปรึกษา ออกแบบ ติดตั้ง และขออนุญาตระบบโซลาร์เซลล์ทั้งออนกริดและออฟกริดบนหลังคาตามความเหมาะสมและความต้องการของลูกค้าค่ะ
Happy Farm Solar Solution พลังงานสะอาด พลังงานเป็นมิตร ตอบโจทย์ช่วยลดค่าไฟ สนใจสอบถามโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ สี่ เติบโตเข้มแข็งเกิดผลดีต้อง Happy Farm